วันที่7ความเร็ว100 3 2 1
สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง หลอดสูบน้ำนะครับ ก็ใช้หลอดเป็นใบพัดปั๊มน้ำนะครับเราก็ จะสามารถสูบน้ำออกจากภาชนะได้นะครับ ก็ EP แรกจะเป็นการทำขาตั้งมอเตอร์นะครับ EP นี้จะเป็นการทำ Encoder Encoder ก็คือจาน ที่เอาไว้จับความเร็วรอบนะครับ อันนี้ใช้หลักการเดียวกับดิสเบรกมอไซค์ ขออภัยไม่ใช่ เป็นอยู่ในดิสเบรกมอไซค์นะครับไม่ใช่ตัวดิสเบรกตัวดิสเบรกทำหน้าที่เบรกมันจะอยู่ใกล้ๆกับดิสเบรกนะครับมันจะมีช่อง นะเป็นจานจับความเร็วนะครับของการหมุน หลักการง่ายๆคือ เราจะใช้เซ็นเซอร์แสงนะครับนะมาวางตรงข้ามกันนะครับถ้าแสงส่องผ่าน มันก็จะ นับนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะนับแบบไหนมันนับได้2แบบ ก็คือ จากไม่มีแสงไปมีแสงหรือจากมีแสงไปไม่มีแสงนะครับทำได้ทั้ง2แบบก็จะสามารถนับได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะทำกี่ช่องอันนี้ทำช่องเดียวก็คือ1รอบนับ1เพื่อความแม่นยำนะครับถ้าเป็นในรถมอเตอร์ไซค์เขาก็จะทำหลายๆรอบนะครับ1ช่อง ก็ ขอไป1รอบก็จะทำหลายๆช่องนะครับก็จะเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นก็ขึ้นอยู่กับว่า ต้องการความแม่นยำแค่ไหนนะครับ ใน หลอดสูบน้ำอันนี้ไม่ต้องการความแม่นยำนะครับเราก็จะทำแค่ รอบละ1ช่องนะครับก็นับรอบ อันนี้คือ หลักการนะครับ ง่ายๆเลยเราก็จะขึ้นรูปนะครับขึ้นรูปเป็นจาน แล้วก็เจาะ1ช่อง ใน1รอบ ขึ้นอยู่กับเทคนิคนะครับว่าจะเจาะช่องใหญ่ช่องเล็กได้หมดเลยอันนี้ก็จะเจาะเท่ากับ หลอดนะครับหลอดที่ใช้จะเป็นหลอดอินฟราเรด เซนเซอร์หลอดส่งอินฟราเรดนะครับ หลอดรับก็จะเป็นรับอินฟราเรด และเราก็จะทากาวลาเท็กซ์นี่แหละนะครับแล้วก็เอาอลูมิเนียมฟอยล์มาติดทำไมต้องใช้อลูมิเนียมฟอยล์ เพราะว่า แสงอินฟราเรดทะลุผ่านเส้นพลาสติกได้สบายนะครับ ทะลุเลยนะครับลองและตอนแรกก็งงว่าทำไมมันไม่ทำงานสักทีลองไปเช็คอยู่มันทะลุเส้นพลาสติกนะครับพิมพ์หนา3มิลลิเมตรทะลุ ผิวหนังเนื้อกล้ามเนื้อของเราก็ทะลุนะครับมันทะลุมันก็ไปถึงตัวรับ อันนี้คือ การออกแบบนะครับก็ประมาณนี้เราก็จะสั่งปริ้นออกมานะครับให้มันพอดีกับแกนของมอเตอร์เราก็สวมเข้าไป ทีนี้หลักการต่อวงจรนะครับการต่อวงจรของ Encoder เราจะใช้ตัวรับ ตัวนับสัญญาณก็คือ Arduino Nano นะครับ จริงๆ Arduino ทุกตัวมีนะครับ มีขาที่จะใช้สำหรับทำ Encoder โดยเฉพาะเลยนะครับมันจะต้องมีขาที่รองรับคำสั่ง interrupt นะครับ ถ้า Arduino Nano ก็จะเป็นขา 2 กับขา 3 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ขา 2 รหัสขามันจะเป็นขา 0 ขา 3 รหัสขามันจะเป็นขา 1 อะไรแบบนี้ขึ้นอยู่กับฟังก์ชันการเรียกใช้นะครับ อันนี้ก็จะต่อกับขา 2 นะครับ เป็น pin to interrupt step ต่อไปนะครับ step แรกเราได้แผ่น disc มาแล้วนะครับก็คือพิมพ์แล้วก็เอาไปปริ้นเสร็จเอามา ทากาวด้วยอลูมิเนียมฟอยล์นะครับ step ที่ 2 การต่อวงจรนะครับก็จะต่อง่ายๆนะครับ ต้องใช้ความรู้อยู่ 2 อย่าง อย่างแรกคือความรู้เรื่อง การต่อไดโอด ตัวส่งนะครับหลอดสีขาว ตัวสีขาวเป็นตัวส่งนะครับ จะใช้ต่อแบบหลอดไดโอดนะครับหลอดไดโอด3มิลลิเมตรไฟ5โวลต์เราต้องการให้กระแสวิ่งผ่าน 10 ถึง 15 มิลลิแอมแปร์แค่นี้พอนะครับไม่ต้องใช้กำลังเยอะแค่นี้ก็พอ ก็ไปคำนวณเอานะครับ V เท่ากับ IR ไฟเลี้ยงจาก Arduino เนี่ย5โวลต์ กระแสที่เราต้องการคือ15มิลลิแอมแปร์นะครับ ตัวต้านทานที่เราต้องการ จะใช้เท่าไหร่นะครับเราก็คำนวณเอานะครับอันนี้คำนวณได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะใช้500หรือ300ประมาณนี้นะครับจำไม่ได้ ถ้าจำไม่ผิดใช้500นะครับคำนวณได้300กว่าๆมันไม่มีครับก็ใช้500 500โอห์มนะครับก็จะได้กระแสตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้คือตัวส่ง ต่อไปภาคตัวรับนะครับตัวรับเราจะต่อแบบสวิตช์ สวิตช์ก็ต่อได้2แบบนะครับ pull up กับ pull down เอาง่ายๆเราจะต่อแทนสวิตช์เลยในที่นี้ต่อแบบ pull up นะครับก็คือต่อตัวต้านทานกับไฟเลี้ยง5โวลต์ก็คือ VCC 5โวลต์นะครับ ต่อมาต่อความต้านทานนะครับ แล้วก็ต่อกับ ตัวรับเป็นหลอดสีดำๆนะครับ แล้วก็ต่อกับ ground ก็จะเป็นวงจรประมาณนี้ แต่ว่าตัวรับ วิธีการต่อ ปกติขายาวเราจะต่อเข้ากับขั้วบวกนะครับ ถ้าเป็นตัวส่งเป็นหลอด LED ธรรมดา ขาลบก็จะต่อกับขาสั้นนะครับ ขาลบ ก็จะต่อกับ ground แต่ถ้าเป็นเซ็นเซอร์รับแบบนี้เราจะสลับทางกันนะครับ ขั้วบวกจะต่อกับ ground ขั้วลบ จะต่อกับ ไฟบวกนะครับ ประมาณนี้ เวลาไหลก็จะไหลตรงข้ามนะครับ แล้วก็ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ สายเซ็นเซอร์ สายสัญญาณ เราจะต่อกับขา 2 D2 และเอามาต่อกับ ปลายระหว่างเซ็นเซอร์กับตัวต้านทานนะครับ อันนี้คือตัวรับสัญญาณ ถ้า ไม่มีแสงมากระทบนะครับ ก็คือจังหวะเราเอาแผ่น กั้นมาปิด ไฟฟ้าไม่สามารถวิ่งผ่านได้ มันก็จะโชว์สถานะเป็นบวก บวก1นะครับ Digital Read ก็จะอ่านได้ 1 แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราปล่อยให้แสงผ่านปุ๊บ กระแสไหลศักตรงนี้มันก็จะตกเพราะมันต่อกับ ground นะครับ มันก็จะอ่านได้เป็น 0 นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็คือหลอดตัวรับจะทำหน้าที่แทนสวิตช์นะครับ ก็มีแสงมันก็จะเหมือนสวิตช์กด ไม่มีแสงก็คือกั้นไว้ก็จะเหมือนสวิตช์ปล่อย อันนี้คือหลักการของ Encoder นะครับ เราก็จะปล่อยให้ สัญญาณมันหมุนไปของมันไปนะครับ หมุนหมุนของมันไป เราก็จะมาดักจับว่า จาก 0 เป็น 1 หรือ 1 เป็น 0 ก็แล้วแต่จะเขียนโค้ดนะครับ ก็มันได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะโชว์คำสั่งนะครับ คำสั่ง ตัวอย่างของการใช้ interrupt นะครับ ขาที่ต่อ เป็น encoder pin นะครับ อันนี้ define ไว้ก็คือขา 2 Arduino Nano ใช้ได้กับขา 2 กับขา 3 นะครับ อันนี้ต่อกับขา 2 เวลาต่อกับขา 2 นะครับ ก็จะ attach interrupt เข้าไปนะครับ digital to interrupt นะครับ ก็ encoder pin นะครับ ก็ใช้คำสั่งนี้ก็ได้นะครับ หรือว่ามันจะมีอีกคำสั่งหนึ่งก็คือ ใส่ 0 ไปเลยนะครับ เป็น index ของ pin ขา 2 นะครับ แล้วก็พอมันเข้าสู่ interrupt แล้วนะครับ เราจะให้มันไปทำอะไรนะครับ ในที่นี้ก็จะให้ไปบวกค่ารอบเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ นับรอบครบ1รอบแล้วนะก็เอารอบเดิมมาบวกกับรอบใหม่นะครับ แล้วก็ คอมมาสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวดักจับว่า จะให้ดักจับยังไง มันมีอยู่ 3 ตัวนะครับ มี falling increase แล้วก็ change อะไรประมาณนี้หรือว่า low ก็น่าจะมีนะครับก็ มันจะมีคู่มือให้อยู่นะครับ อันนี้ใช้ falling ก็คือจาก 1 เป็น 0 เราจะนับเป็นตัวนับว่ามาถึงรอบมันแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะอัปโหลดโค้ดเข้าไปเวลามันหมุนนะครับ เราก็ จะใช้โค้ด ดักว่ามาถึงตัวนี้บวกเข้าบวกเข้านะครับ เราก็จะได้ Encoder ไว้ใช้งานนะครับในการทดลอง อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะมีอุปกรณ์อื่น เดี๋ยวไป apply นะครับ อันนี้บอกหลักการ การทำ Encoder นะครับ ก็จะมีมันใช้คู่กับฟังก์ชันอื่นๆอยู่แล้ว มันไม่ได้ใช้โดดๆนะครับ โดยปกติก็ไม่ได้ใช้โดดๆคลิปนี้ก็ ว่ากันด้วยเรื่องหลักการนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่จะไปต่อยอดนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ